นี่ครับ เพื่อนสวัสดีครับดมข้าวนะเจ้าวันนี้จะมากินขาหมูเปื่อยๆนะครับผมขาหมูยักษ์เลยนะครับผมชิ้นนี้นะ4กิโลนะครับขาหมูที่ตุ๋นข้ามวันข้ามคืนนะครับผมเรียกว่าขาหมู24ชั่วโมงนะครับผม ตุ๋นนานมากแล้วก็ข้าวสวยถ้วยใหญ่ๆนะครับผมน้ำจิ้ม3สีนะครับผมแล้วก็ลูกโดดกระเทียมทุกอย่างพร้อมแล้วเรามากินกันเลยนะครับมาครับเพื่อนครับมาเน้นที่หนังๆกันนะจะบอกว่าไม่ต้องใช้มีดเลยนะครับผมเพราะตุ๋นมาเปื่อยแน่นอน นี่ ครับหนังๆเน้นๆเลยนะ ครับจิ้มขาหมูครับ อร่อยมาก เปื่อย ข้าวร้อนๆนี่เลยครับ สุดยอด นี่ครับอ้ายสวยเนาะสวยไหมสวยไหม อร่อยเป็นคนชอบกินแบบขาหมูเน้นๆแบบหนังๆอะเป็นคนแบบชอบมากเลยอะดูดิ มันอร่อยนะ เนื้อคือแบบลุยๆเลยนะครับผมอ่ะแล้วก็กินกับหนังนิดนึงนะคะ โดยเป็นคนชอบกินขาหมูหนังๆเนื้อๆเน้นๆนะครับผมแต่โดมมีตัวช่วยในการเติมผักง่ายๆด้วย Unif 100% ทั้ง 4 รสชาตินะครับผมไม่ว่าจะเป็นรสผักเขียวซึ่งช่วยเรื่องระบบขับถ่ายมีวิตามิน A C E สูงนะครับรส Mixed Berry ช่วยบำรุงสายตามีวิตามิน A C E สูงรสแครอทช่วยเสริมภูมิคุ้มกันมีวิตามิน A C E สูงเช่นกันครับรสบีทรูทผสมแครอทม่วงช่วยบำรุงผิวพรรณสวยสดใสมีวิตามิน A B C E สูงนะครับผมสำหรับรสนี้นะครับและทุกรสนะครับผมยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยนะครับอย่างที่ดมชิมไปก่อนหน้านี้นะครับผมรสผักเขียวนะ ทานง่ายนะครับผมเป็นแบบผัก 100% นะครับผมรสชาติอร่อยนะครับผมจะทานง่ายมากๆเลย รส mixed berry นะครับผมก็จะมีความแบบกลิ่นแบบ mixed berry จะมีความแบบเปรี้ยวๆหอมๆหวานๆนะครับผมแล้วก็สามารถดื่มแล้วแบบรู้สึกแบบสดชื่นมากๆเลยนะครับผมต่อไปนะครับผมรสแครอท กลิ่นแครอทจะหอมนะครับผมเอาจริงทุกรสนะทานง่ายหมดเลยนะ ต่อไปรสบีทรูทผสมแครอทม่วงครับ อันนี้ก็อร่อยนะครับผมจะมีกลิ่นแบบบีทรูทผสมแครอทม่วงหอมๆหวานๆเอาเป็นว่าทุกรสชาตินะครับผมอร่อยหมดเลยครับผมสำหรับ Unif 100% โดยส่วนตัวโดมเป็นคนชอบกินมากนะครับแต่ว่าบางทีก็รู้ว่าแบบร่างกายเราขาดผักเนี้ยกินผักไม่พอเพราะฉะนั้นโดมจึงมีตัวช่วยอย่าง Unif 100% ครับซึ่งเป็นตัวช่วยในการเติมผักในวันที่กินผักไม่พอกินผักไม่ได้หรือมื้อที่มีผักน้อยนะครับเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ที่ 7-Eleven และซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านเลยนะครับผมอย่าลืมนะครับถ้ากินผักไม่พอเติมได้ไม่ท้อด้วย Unif 100% ครับขาหมูที่อร่อยนะครับผมคือขาหมูที่หนังเยอะๆสำหรับโดมนะ นี่เพื่อนจ๋าตักมาอย่างนี้แหละ นี่ค่ะขาหมูคำโตๆครับผมยืดๆอย่างนี้เลย หนังอร่อยมาก มีความสุขมาก <laughs> เป็นคนที่กินแล้วมีความสุข <laughs> ชอบกินขาหมู นี่ ต้องกินเยอะๆนะสะใจนะ อือหือ มาจ้ะ น้องหนัง อร่อย ยูนิฟ 100% เป็นการเติมผักที่ดีมากนะครับผมแนะนำเลย มีขายแบบเซเว่น ห้างใกล้บ้านนะครับ หาซื้อง่ายมาก ใหญ่มากนะ แล้วแบบต้มนานมาก <laughs> ต้มแบบ ก็เรียกว่าขาหมู 24 ชั่วโมงอะ จริงๆข้าวมันไก่ น้ำจิ้มไก่นะ อร่อยนะขาหมูกับน้ำจิ้มไก่อะ นี่ให้ดูความเยิ้ม อร่อยมาก รู้สึกแบบนี่นะกัดลูกโดดได้ กระเทียม สะใจ ตรงแบบไอ้เขาเรียกอะไรเนื้อหนังติดกระดูกในเพื่อนอันนี้ดีอันนี้ดี โอ้โห ตื่นเต้น <laughs> มีเสียงนกจิ๊บจิ๊บนะครับ นี่ อย่างนี้ครับอายา ลูกแครอทบ้างครับ มันตัวช่วยในการที่ เติมผักไม่ดีจริงๆ อร่อยอร่อยอร่อย นี่ครับคำสุดท้ายแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะเหลืออยู่นิดหน่อยนะ เดี๋ยวเราเก็บไว้ทานทีหลังนะครับผม ขอบคุณครับ อร่อย คือเป็นมื้อที่อร่อยมากนะครับผมถึงจะเป็นมื้อที่แบบหมูเน้นๆข้าวเน้นๆนะครับผมผักไม่พอ แต่หายห่วงเลยครับเพราะมียูนิฟ 100% ทั้ง 4 รสชาตินะครับ นี่เป็นตัวช่วยในการเติมผักในวันที่กินผักไม่พอกินผักไม่ได้หรือมื้อที่ผักน้อยนะครับผมจะมีทั้ง 4 รสชาติด้วยกันนะครับผมอันนี้รสผักเขียวครับซึ่งช่วยเรื่องระบบขับถ่าย มีวิตามิน A C E สูงครับรส mixed berry ช่วยบำรุงสายตามีวิตามิน A C E สูงครับส่วนนี้รสแครอทนะครับผมช่วยเสริมภูมิคุ้มกันมีวิตามิน A C E สูงครับผมรสบีทรูทผสมแครอทม่วงช่วยบำรุงผิวพรรณสวยสดใสมีวิตามิน A B C E สูงครับผมและทั้ง 4 รสชาติยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ที่ 7-Eleven และซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านเลยนะครับผมถ้ากินผักไม่พอเติมได้ไม่ท้อด้วยยูนิฟ 100% นะครับผมวันนี้ดมลาไปแล้วนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมบ๊ายบายครับรักทุกคนนะครับ